เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์หลายรายการ ชมรมกีฬาเปตองแม่สอดจัดการแข่งขันกีฬาเปตองวันกีฬาแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 88 พรรษาประจำปี 2558 เจ้าหน้าที่ทหารสนธิกำลังตำรวจและฝ่ายปกครองอำเภอพบพระทลายแหล่งต้มเหล้าเถื่อนริมชายแดนไทยเมียนมา สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะพบกับข่าวแรกของวันนี้ค่ะเทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 เทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายธีรยุทธฉันติกุลนายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลรักษาการผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากตำบลพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองที่นำโดยนายสมพรเหลือล้นนายกเทศมนตรีตำบลพลาและคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลคณะกรรมการบ้านมั่นคงที่ได้เดินทางมาศึกษาดูงานด้านการบริหารบ้านมั่นคงในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีคณะกรรมการบ้านมั่นคงอำเภอแม่สอดเป็นผู้ให้ข้อมูลและการศึกษาดูงานด้านเขตเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่อำเภอแม่สอดและการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอดเพื่อเป็นการพัฒนาบุคลากรในหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อไป ชมรมเปตองแม่สอดค่ะจัดการแข่งขันกีฬาเปตองในวันกีฬาแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 88 พรรษาประจำปี 2558 ค่ะ ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครประธานชมรมเปตองนครแม่สอดเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาเปตองวันกีฬาแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 88 พรรษาประจำปี 2558 โดยมีนักกีฬาเปตองในระดับยุวชน เยาวชนและประชาชนเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนกว่า 30 ทีมที่สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยชมรมเปตองแม่สอดได้จัดให้มีการแข่งขันเปตองวันกีฬาแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 88 พรรษาประจำปี 2558 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงเป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 หรือกีฬาซีเกมในปัจจุบันเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2510 และทรงชนะเลิศได้รับเหรียญทองในการแข่งขันเรือใบประเภทโอเคและการกีฬาแห่งประเทศไทยจึงได้มีมตินำเสนอคณะรัฐมนตรีลงความเห็นชอบเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2529 กำหนดให้วันที่ 16 ธันวาคมของทุกๆปีเป็นวันกีฬาแห่งชาติอีกทั้งยังมีการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษาตลอดจนยังเป็นการส่งเสริมกีฬาเปตองให้เป็นที่แพร่หลายให้นักกีฬารู้จักกฎกติกามารยาทในการเล่นกีฬาเปตองตามมาตรฐานสากลรวมไปถึงยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักกีฬาเปตองของจังหวัดตากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนและยังเป็นการพัฒนาฝีมือของนักกีฬาเปตองให้เทียบเท่ากับนักกีฬาตัวแทนจังหวัดตากในระดับเขตระดับภาคไปจนถึงระดับประเทศต่อไป จังหวัดตากค่ะจัดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้พิษของการทุจริตในระบบราชการจังหวัดตากรุ่นที่ 2 ค่ะ ที่ห้องบอลรูมโรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ทอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้พิษภัยการทุจริตในระบบราชการจังหวัดตากรุ่นที่ 2 โดยมีนายประยงอินชูรันเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดสัมมนาในครั้งนี้โดยการสัมมนาในครั้งนี้เพื่อสอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่ 2 พุทธศักราช 2556 ถึง 2560 ตามนโยบายรัฐบาลเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตที่มุ่งเน้นการปลูกจิตสำนึกการต่อต้านการทุจริตตามหลักธรรมาภิบาลในการบริหารส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการตรวจสอบควบคุมดูแลการจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2542 อย่างเคร่งครัดและมีการดำเนินงานตามโครงการการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสการดำเนินงานของหน่วยงานในภาครัฐและนโยบายของรัฐบาลในด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐให้เกิดประสิทธิภาพโดยมีวิทยากรจากสำนักงานปปช.และวิทยากรจากสำนักงานคลังจังหวัดตากเป็นผู้ให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ด้วย จังหวัดตากค่ะจัดการประชุมคณะทำงานส่งเสริมความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้อง Sister City ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานร่วมกับนายสี่ตู่เส่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีในการประชุมคณะทำงานกลั่นกรองก่อนการประชุมคณะทำงานเสริมสร้างความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้อง Sister City ระหว่างแม่สอดและเมียวดีเพื่อรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากร่วมฝ่ายจังหวัดตากและจังหวัดเมียวดีครั้งที่ 1/2558 โดยมีภาคเอกชนในพื้นที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้เพื่อเป็นการหารือข้อราชการถึงความร่วมมือกันเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องตากเมียวดีรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากทั้งสองประเทศโดยที่ประชุมได้เสนอเรื่องการพิจารณาประกอบด้วยเรื่องการจัดงานโอท็อปสานสัมพันธ์สองแผ่นดินการจัดกิจกรรม9วันหรรษาพาสนุกแบบสุดๆกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งประชารัฐสร้างเจ้าสัวตัวน้อย SME และการศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดเมียวดีและเขตการค้าเมียวดีของคณะนักลงทุนไทยแนวทางการค้าขายทองคำระหว่างผู้ประกอบการไทยและเมียนมาการพิจารณาอนุญาตจัดกิจกรรมต่างๆในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดเมียวดีการพิจารณาจุดผ่านแดนถาวรเพิ่มเติมอีก5จุดการจัดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการการส่งเสริมความสัมพันธ์ชายแดนไทยเมียนมาการใช้สิทธิประโยชน์ทางการใช้อัตราภาษีศุลกากรพิเศษที่เท่ากันสำหรับเขตการค้าอาเซียนทั้งนี้เพื่อรับทราบข้อหารือและเตรียมข้อมูลในการดำเนินการกิจกรรมในห้วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2559 นี้และจะมีการประชุมใหญ่อีกครั้งในวันที่ 29 ธันวาคม 2558 โดยทุกกิจกรรมจะต้องผ่านการประชุมกลั่นกรองของคณะทำงานทั้งสองประเทศก่อนเพื่อให้การดำเนินงานส่งเสริมความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องตากเมียวดีมีประสิทธิภาพที่สูงสุดและเป็นไปด้วยความเรียบร้อย หลายหน่วยงานค่ะร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดอนุสาวรีย์ผู้เสียสละเพื่อระลึกถึงวีรกรรมของผู้เสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อประเทศชาติค่ะ พันเอกไมตรีชูปีชา รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 นำเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 นักศึกษาวิชาทหารจากโรงเรียนสรรพวิทยาคม นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยหินฝน และประชาชนบ้านห้วยหินฝน ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ร่วมพัฒนาทำความสะอาดบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ผู้เสียสละจังหวัดตาก ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมถนนสายแม่สอดตาก บ้านห้วยหินฝน ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยสะอาดและสวยงาม ต้อนรับประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนของจังหวัดตาก ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งมีวันหยุดยาวต่อเนื่องกันหลายวัน ทำให้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่เป็นจำนวนมาก และเนื่องจากอนุสาวรีย์ผู้เสียสละจังหวัดตากเป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่ริมถนนสายหลักก่อนเข้าสู่ตัวเมืองอำเภอแม่สอดและ 5 อำเภอชายแดนจังหวัดตาก เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงวีรกรรมของผู้เสียสละชีวิต เลือดเนื้อเพื่อประเทศชาติ ที่ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่พลเรือน ตำรวจ ทหาร ที่ได้เสียชีวิตไป 93 นาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ในการรักษาอธิปไตยตามแนวชายแดนของจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอดค่ะ แถลงการจับกุมผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์ หลายรายการในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอด ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์ โดยได้รับแจ้งความร้องทุกข์จากผู้เสียหายเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2558 ว่าเมื่อเวลาประมาณ 3 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาได้มีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ เป็นเงินสดจำนวน 2,000 บาท ที่ร้านตั้งคิมเชียง เขตเทศบาลนครแม่สอด เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนจับกุมคนร้าย จึงได้มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด และสอบถามจากพยานบุคคลได้ความว่าคนร้ายคือนายจอหลวย ไม่มีนามสกุล สัญชาติเมียนมาอายุ 38 ปี จึงได้ขออนุมัติศาลขอหมายจับนายจ่อลวย และสามารถจับกุมนายจ่อลวยได้เมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมา จากการขยายผลทราบว่านายจ่อลวยยังได้ก่อเหตุลักทรัพย์ในพื้นที่อีกหลายคดีดังนี้ ร้านกิกะเฮิร์ตได้ทรัพย์สินไปประมาณ 400,000 บาท คลินิกหมอสุพัฒน์ณัฐพรได้ทรัพย์สินโทรศัพท์มือถือซัมซุงมูลค่า 5,000 บาท ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์บนถนนอินทรคีรีได้เงินสดไปประมาณ 200,000 บาท ร้านวัสดุก่อสร้างเอี้ยมคิมง่วนจันทร์ไม่ได้ทรัพย์สิน ร้านเพชรชลวันได้ทรัพย์สินเป็นกำไลทองฝังพลอย พลอยสีต่างๆและเงินสดอีกจำนวนหนึ่ง ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชควิวัฒน์ไม่ได้ทรัพย์สิน คลินิกหมอพงศธรได้เงินสดไป 5,000 บาท ร้านมอเตอร์ได้ทรัพย์สินเป็นกระปุกออมสินไม้ มีเงินสดประมาณ 1,000 บาท ร้านวิไลลักษณ์เป็นกระปุกออมสินที่มีเงินสดประมาณ 1,000 บาทเช่นกัน ร้านเซเว่นบนถนนอินทรคีรีไม่ได้ทรัพย์สินแต่อย่างใด ร้านลุงตีมีทรัพย์สินเสียหายเป็นกระจกบานเกล็ดแตก 3 แผ่น ทั้งนี้ผู้ต้องหามีพฤติกรรมพักอาศัยอยู่ในบ้านพักที่จังหวัดเมียวดี ประเทศเมียนมา เมื่อจะลงมือทำการผู้ต้องหาจะนั่งรถข้ามฝั่งมายังอำเภอแม่สอดในช่วงเย็น แล้วลงมือลักทรัพย์ในช่วงกลางคืน เสร็จแล้วในช่วงเช้ามืดก็จะทิ้งอุปกรณ์ในการก่อเหตุ และไม่สวมใส่เสื้อผ้าที่กระทำความผิดซ้ำ เพื่อทำให้การจับกุมตัวเป็นไปด้วยความยากลำบาก โดยการลักทรัพย์จะเลือกเฉพาะเงินสดและทรัพย์สินชิ้นเล็กๆ เช่นทองคำ โทรศัพท์มือถือ และนำทรัพย์สินที่ได้ไปขายยังประเทศเมียนมา เมื่อใช้เงินหมดก็จะกลับมาลักทรัพย์ใหม่อีกครั้ง หลังจากแถลงข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดเกิดเหตุ และส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอด เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เจ้าหน้าที่ทหารสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครองอำเภอพบพระ บุกทลายโรงงานผลิตเหล้าเถื่อน ริมชายแดนประเทศไทย ได้ของกลางเป็นจำนวนมากค่ะ
เจ้าหน้าที่ทหารชุดร้อยร422 ตำรวจฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจภูธรพบพระ และฝ่ายปกครองอำเภอพบพระจังหวัดตาก สนธิกำลังกว่า 30 นายพร้อมอาวุธครบมือ เดินเท้าเข้าป่าลึกเพื่อตรวจสอบที่เชิงเขาติดชายแดนไทยเมียนมาติดท้ายหมู่บ้านหมื่นลือชาหมู่ที่ 5 ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตาก หลังสืบทราบว่าที่ท้ายหมู่บ้านดังกล่าวมีกลุ่มขบวนการลักลอบตั้งโรงงานผลิตและต้มสุราเถื่อนโดยผิดกฎหมายและผลิตแบบเปิดเผยโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองโดยกำลังของเจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าเข้าไปยังหมู่บ้านด้วยความระมัดระวังอย่างสูงเนื่องจากพื้นที่เป้าหมายติดแนวชายแดนเมื่อกำลังของเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบกับกระท่อมขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งหลังโดยที่ริมตลิ่งติดกับริมแม่น้ำเมยฝั่งชายแดนไทยพบกับกลุ่มขบวนการซึ่งทราบภายหลังว่าเป็นคนไทยจำนวน3คนโดยทั้ง3กำลังเร่งมือผลิตและเฝ้าดูการกลั่นสุราอยู่กลางโรงงานโดยมีการผลัดกันดูต้นทางอยู่ตลอดเวลาที่มีการผลิตจนเจ้าหน้าที่ได้ส่งสัญญาณเพื่อที่จะเข้าจับกุมแต่กลุ่มขบวนการไหวตัววิ่งหนีกระโดดลงแม่น้ำเมยและว่ายหนีไปยังฝั่งชายแดนไปได้โดยผลการจับกุมเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการกลั่นสุราขาวจำนวน3เครื่องกลั่นขนาดใหญ่ และพบถังบรรจุสุราที่กลั่นแล้วอีก 48 ถัง ขนาดใหญ่เช่นกัน และพบอุปกรณ์และน้ำยาหัวเชื้อหมักสุราขาว ที่ใช้ในการกระทำผิดเป็นจำนวนมาก และเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการยึดของกลางทั้งหมดนำออกจากจุดเกิดเหตุมาบันทึกตรวจยึด เพื่อทำการตรวจสอบขยายผลต่อที่สถานีตำรวจภูธรพบพระ ทางด้านชุดจับกุมกล่าวว่ากลุ่มขบวนการลักลอบต้มสุราเถื่อน ได้เร่งการจัดตั้งโรงงานแบบเคลื่อนที่ และเลือกตั้งในพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกุมได้ยาก และการข่าวยังรายงานว่ากลุ่มขบวนการนี้อยู่ระหว่างการเร่งผลิตสุราเพื่อส่งให้ลูกค้าที่ชื่นชอบสุราเถื่อน ที่มีคำสั่งซื้อเป็นจำนวนมากนำมาฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึง แต่ก็ถูกทำลายเสียก่อน
รับชมภารกิจเพื่อประชาชนของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วค่ะ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และ 21 นาฬิกาค่ะ และติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ